สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ช่วงนี้มีเวลาค่อนข้างมากอะนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด แล้วก็งานงานที่ทำก็เป็นงานที่ใช้แรงงาน <laughs> เป็นงานที่ใช้แรงงาน แล้วก็เขาเขาก็เลยให้หยุดหยุดวากองส์หยุดพักร้อนที่นี่เขาคงจะเรียกเป็นพักหนาวนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ผู้หญิงเราก็ต้องช็อปนะคะ แล้วก็สิ่งที่ช็อปนี่คือก็คือสิ่งที่ชอบด้วยนะคะ เราก็ชอบน้ำหอมอยู่แล้ว
กลิ่นอะไรเขาเรียกอะไร top note heart note base note คืออะไรไม่ได้มีความรู้ด้านนี้เลยนะคะ แต่ก็เป็นแค่คนที่แบบคนที่ใช้ user คนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าซื้อเอ่ออะไรบ้าง น้ำหอมนะคะ
ที่ร้าน nocibé นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกล่องนี้กันนะคะ
ยากนิดนึง ปิ้ง เปิดมาก็เป็นสิ่งนี้ มีน้ำหอมนะคะเอ่อเป็นมัสคาร่า แล้วก็ลิปสติกแบบมินินะคะ ช่วงที่ซื้อมาเนี่ยได้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ไปซื้อที่ร้านหรือว่าซื้อผ่านแอปก็ได้ ได้ราคาลดเหมือนกันนะคะ ที่เราซื้อขวดขวดเดียวเนี่ยราคามันมันก็ยังแพงก็คือราคาเท่ากับตัวนี้เลย หรือว่าอาจจะแพงก็ได้นะคะ แต่อันนี้เขามีแถมมาด้วย มันก็คุ้มกว่านะคะ ถ้าเทียบแล้วก็คือคุ้มกว่านะ อันนี้กลิ่นนี้ก็หอมหวานค่ะนะ มันอยู่ที่คนชอบด้วยแหละว่าชอบแบบไหน สำหรับตัวเองแล้ว ตัวเองน่าจะชอบแบบกลิ่นหอมๆหวานๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลมาจากแอปละกัน แอปของ nocibé นะคะ เราจะเอาข้อมูลตัวนี้มานะ โอเค กลิ่นนี้ โอเค ชอบ กล่องที่สองนะอันนี้ช็อปมา อันนี้กลิ่นนี้จะเป็น black black ภาษาอังกฤษ blackopium เปิดมาแล้วก็มีอย่างนี้เลยนะ คือเขาทำมาช่วงนี้นะคะ ช่วงเป็นช่วงที่แบบช่วงเทศกาลของขวัญ ช่วงโนเอลคริสต์มาส ช่วงส่งท้ายปีเก่าอะไรเงี้ยเขาจะมีมา แต่ไม่แน่ใจว่าหลังจากช่วงเทศกาลนี้แล้วจะมีไหมนะคะ ไม่แน่ใจ อ่า น่าจะเป็นอายไลเนอร์มัสคาร่านะคะ แต่เราเน้นน้ำหอม เพราะว่า เอ่อ แต่ง
เราไม่ค่อยชำนาญ สังเกตว่าเออหน้าตาเอาแค่นี้พอ <laughs> ได้แค่นี้เพราะว่าแต่งหน้าไม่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 เป็นนะคะ ได้แค่นี้จริงๆ
อ่ะ มา อืม คือไม่อยากฉีดเข้าตัวเพราะว่า เดี๋ยวจะลองหลายกลิ่นแล้ว เอ่อ มันจะมึน มึนไปนิดนึง ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้แล้วกันเนาะ เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้มีความชำนาญเชี่ยวชาญอะไร ก็แค่เป็น user คนชอบใช้น้ำหอม แล้วก็อยากจะลองน้ำหอมใหม่ๆ เรื่อยๆนะ แต่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยจัดมานะ มัน มันออกมาใหม่นะคะ ก็จะมี ตอนนี้ก็จะมี Intense ที่แบบเข้มกว่าเดิม แล้วก็หอมมากนะ ไม่ต้องฉีดเยอะด้วย เดี๋ยวค่อย
จัดใหม่นะแต่ว่าแต่ว่าจัดจัดขวดเหมือนกันมาแล้ว ห้าสิบมิลลิลิตร แต่ว่าจะจัดอีกแบบหนึ่ง
สามีบอกว่าบ้าน้ำหอม
บ้าแล้วใช้ไหม ไม่ใช้ <laughs> อ่ะ กลิ่นนี้ก็จะเข้มมาอีกนะคะ ซึ่งมีกลิ่น มีกลิ่นกาแฟเนาะ ในนั้นมีกลิ่นกาแฟมาด้วยนะ ก็สำหรับคนที่ชอบเข้ม เข้ม จริงๆมันก็ใช้ได้หมดเลย สำหรับตัวเองเราก็ใช้ได้หมด ถ้าอันไหนที่เราคิดว่ามันไม่โอเค เราไม่ชอบ เราก็เอาไปเป็นของฝาก
ให้พี่ๆให้พี่ <laughs> เพราะว่าพี่ที่บ้านชอบมาก
แอบไม่ให้สามีรู้ เดี๋ยวสามีว่ามันบ้าน้ำหอม <laughs> อ่ะ กล่องที่สาม กลิ่นนี้เลย กลิ่นเดียวกันเลยนะ กลิ่นนี้เลยครับผม YvesSaintLaurent Libre นะ ขวดใหญ่เลยนะจ๊ะ ขวดใหญ่เลยจ้า ห้าสิบมิลลิลิตร จ้ะ ขวดนี้ สามสิบมิลลิลิตร นะ ราคาก็ยัง
สามสิบมิลลิลิตร นะ ราคาก็ยังแพงอยู่นะที่ช็อปอะต้องต้องซื้อช่วงเขาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เขาจะลดก็ประมาณนี้แหละค่ะ
ก็รออยู่เมื่อไหร่จะ สี่สิบ ถ้า สี่สิบ เนี่ยจัดอีก แต่ว่าอยากได้เป็น intense ที่แบบเข้มกว่านี้หน่อยนะ ขวดสวยมากเห็นไหม ดีไซน์สวยค่ะ ดีไซน์สวยมาก เนี่ยหอมกลิ่นเหมือนกันเลยค่ะ มั่นใจได้ว่าของที่เขาทำเป็นกล่องแบบนี้นะ กับที่เราซื้อแยกเนี่ย กลิ่นเหมือนกัน เราก็แอบ แอบกังวลเหมือนกันว่า เอ๊ะ กลิ่นมันจะเหมือนกันไหม เอ่อ หรือว่ามันเขาทำแบบกลิ่นใหม่ เอ่อ เพิ่มเติม เอ่อ
base note หรืออะไร top note อะไรเงี้ยนะคะ แต่โอเค
เอ่อ อายไลเนอร์ อายไลเนอร์ แล้วก็ลิปสติกนะคะ ก็เป็นแบบมินิค่ะ คือเป็นของแถมอะนะคะ ไม่หมายเรื่องนี้ค่ะ ใช้ได้เนาะ วันนี้ สามกล่อง ซื้อมา ราคาก็ดีงามค่ะ ดีงาม เดี๋ยวขึ้นราคาให้แล้วกัน เพราะว่าจำไม่ได้ ต้องไปค้นแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้น ขึ้นราคาให้ดูนะ สำหรับสาวก YvesSaintLaurent อ่า ประเทศไทยเราก็จะเรียกว่า ย่อๆ อ่า Ysl Ysl ก็ได้ แบรนด์นี้ ชอบค่ะ นะ ขออนุญาตเปิดอีกรอบ ปีที่แล้วใช้แค่นี้เอง ใช้น้อยมาก เพราะว่าอยู่ที่ประเทศนี้ แล้วอยู่แบบว่าบ้านนอกออก ออกไม่ได้อยู่ในปารีส ไม่ได้ไปไหนเลยนะ ไปทำงาน
เราก็ไม่ค่อยอยากจะไปไหนอยู่แล้วนะคะเพื่อนน้อยแล้วคือไม่ค่อยชอบด้วย <laughs> ชอบอยู่บ้านเงียบๆ
ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่แบบ เล็กๆ เป็นครอบครัวคนลาวคนอีสานนะคะ เขามาอยู่เนาะ จริงๆก็คือเป็น เป็นคนบ้านๆเนี่ยแหละค่ะ นะ แต่ว่าคลิปนี้ขออนุญาตพูดภาษากลาง ภาษาไทยกลางนะ อีสานเดี๋ยว เดี๋ยวเราไว้ดู
คลิปบ้านๆเรานะค่อยพูดอีสานค่อยว่าอีสานทีหลังนะขออนุญาตกระแดะพูดไทยนิดนึงนะ
อ่ะ มาเปิดกล่องตัวนี้ กล่องตัวนี้ อ่า เห็นไหมคืออะไร Hermès นะคะ Jour d'Hermès Absolu Absolu อ่า เป็นกลิ่นของตัวนี้ วันของ Hermès นะคะ
ก็ออกเสียงถูกบ้างผิดบ้างแปลเอ่อไม่ถูกก็อย่าว่ากันแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่ได้เก่งภาษาฝรั่งเศสนะอยู่มาก็อยู่สี่ปีแล้วก็ยังได้เท่านี้
โอเค เปิดมาแล้ว โอ้โห ว้าว อ่า ได้สองสิ่งนี้ อ่า สองสิ่งนี้ อันนี้เคยใช้แล้วนะ เพราะว่า อ่า ลูกสาวเคยให้ อ่า ลูกสาวแฟนเคยให้ เอ่อ คือให้มาสองสามขวดแล้วแหละ ก็เคยใช้แหละ อืม แล้วก็หลายกลิ่นด้วยนะ ขอบคุณค่ะ สำหรับของขวัญ อ่า ขออนุญาต อืม ปึ๊บ พื้นที่มีแค่นี้
เพราะว่าบ้านเราอยู่แบบบ้านเล็กๆจะมีแบบว่าโต๊ะเออมานั่งเอออันนี้ไม่มีค่ะนั่งแบบนี้ค่ะอ่านั่งพื้นค่ะปู
ปูผ้านิดนึง โอ้โห ขาเหน็บกินด้วย <laughs> ขออนุญาต ปวดขา เหน็บกิน โอเค มา ขวดก็ดูแบบว่า ดูเรียบหรูนะคะ สำหรับตัวเอง ตัวเองคิดว่าดูเรียบหรู แล้วก็เห็นไหมหนามาก ไง กลิ่นนี้จะหอมเหมือนกัน คือเราก็ถูกโฉลกกับกลิ่นพวกนี้นะ หรือว่าเราชอบหมดก็ไม่รู้ อืม อันนี้ก็หอมเหมือนกันนะ สิ่งนี้หอมค่ะ จัดเลยค่ะ ใครชอบ สกุลนี้แบรนด์นี้ จัดเลยจ้ะ โอ้โห เหน็บกิน <laughs> ขออนุญาตเท้า เหน็บกิน และสิ่งนี้คือ ปิ๊ง เอ่อ ขออนุญาต มีภาษาอังกฤษด้วย perfume body lotion อ่า โลชั่นทาผิวนี่ละค่ะ โอเค หอมนะกลิ่นเหมือนกันแหละ ยังไม่ได้เปิดเลยตั้งแต่ปีที่แล้ว เขาให้มา หอมค่ะ ไปเป็นของฝาก เนาะ แต่ก็หวงนะ <laughs> ถึงไม่ใช้ก็หวงอยู่นะ นะ เราไปทำงาน เอ่อ เราฉีดน้ำหอมอะไรนะ เราจะใช้น้ำหอมตัวนี้
ราคาไม่แพงซื้อได้ตามตลาด
นี้มันไม่ได้ติดทนนาน แต่มันก็สร้างความมั่นใจให้กับเราเช่นกันนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะที่รับชม บาย แล้วเจอกัน ปิ้ว